อาการมันเป็นยังไงนะครับโอ้โหล่าสุดเวอร์จิล ฟานไดค์ครับพูดเหมือนจะลาลิเวอร์พูลตามบอสที่รักอย่างเจอร์เก้นคล็อปเลยนะครับเวอร์จิล ฟานไดค์ครับยอดปราการหลังของหงแดงลิเวอร์พูลยอมรับว่าอนาคตของตัวเองในถิ่นแอนฟิลด์ยังไม่แน่นอนครับหลังคล็อปเองประกาศอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ขณะที่สัญญาของฟานไดค์ที่เหลือแค่สิบแปดเดือนก็มีผลเหมือนกันนะครับ เซนเตอร์แบ็กวัยสามสิบสองปีอย่างฟานไดค์ไม่ชัวร์ที่จะฝากอนาคตไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปจนกว่าจะมั่นใจในวิสัยทัศน์ระยะยาวของสโมสรโดยเขาเชื่อว่าจะมีหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปเมื่อไม่มีบอสใหญ่อย่างเจอร์เก้นคล็อปอยู่แล้ว ฟานไดค์เนี่ยเป็นหนึ่งในสามสตาร์ที่ต้องเซ็นสัญญาใหม่กับสโมสรก่อนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับรวมกับโมฮาเหม็ดซาลาห์แล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เอ่อเมื่อถูกถามว่าเขามองตัวเองเป็นส่วนหนึ่งในยุคต่อไปหลังจากการลาของคล็อปหรือเปล่าทางด้านของเวอร์จิล ฟานไดค์บอกว่า นั่นล่ะคือคำถามใหญ่ผมเองก็ไม่รู้ทางด้านของคล็อปเนี่ยจะย้ายออกไปเหมือนกับยอร์กชมัตเคอร์ผู้อำนวยการกีฬารวมไปถึงเป๊ปเลนสเตอร์ปีเตอร์คราเวนแล้วก็วิกตอร์เมตอสส่วนคำถามที่ว่าสัญญาของเขาเหลือสิบแปดเดือนแล้วจะเป็นยังไงต่อไปฟานไดค์ก็ตอบในส่วนนี้บอกว่า ถูกต้องคณิตศาสตร์ที่ดีผมไม่รู้สโมสรมีงานใหญ่ที่ต้องทำอย่างที่รู้กัน คนที่จะมาแทนที่ไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมแต่มันรวมถึงสตาฟทั้งหมดจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงแน่ๆผมอยากรู้มากว่าสโมสรจะไปในทิศทางไหนแต่จะประกาศเมื่อไหร่ก็ต้องมาดูสถานการณ์กัน ผมไม่สามารถพูดอะไรได้มากเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้มันจะเป็นจุดสิ้นสุดยุคของคล็อปและผมยังคงเป็นส่วนหนึ่งของมัน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้นั่นคือประเด็นหลักที่ผมโฟกัสเลยเราจะมารอดูกันอีกทีหลังจบฤดูกาลและหวังว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่างที่เราทุกคนฝันไว้แล้วจากนั้นอาจจะมีการชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่สโมสรต้องการในอนาคตแล้วเราจะได้เห็นกัน นอกจากนี้ฟานไดค์ยังได้เน้นย้ำว่าสภาพจิตใจของนักเตะลิเวอร์พูลยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลังรู้ข่าวช็อกนะครับ ทางด้านของฟานไดค์บอกต่อบอกว่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆแน่นอนว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนแปลงหลังจบฤดูกาลนี้และซีซั่นใหม่ณตอนนี้มันยังไม่ได้เป็นแบบนั้นเราต้องทำในสิ่งเดิมๆกันต่อไป พูดง่ายแต่ทำยากแต่ผมรู้สึกว่าเด็กๆในทีมก็คิดแบบนี้เหมือนกันมันเป็นงานที่ยากสำหรับผมแต่เราต้องแน่ใจว่าเราจะรักษามันไว้ให้ได้ วันนี้เป็นวันที่ดีผู้จัดการทีมให้สัมภาษณ์ในเพจคอนเฟอเรนซ์ถามทุกที่ทุกอย่างที่นี่แล้วจากนั้นเราจะกลับไปมุ่งมั่นกับสิ่งที่เราต้องการจะประสบความสำเร็จ ผมก็คิดแบบนั้นต่อให้เราพูดถึงสถานการณ์ในปีหน้าทุกวันมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเออมันคือเสียงรบกวนที่เราไม่ต้องการนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมุ่งมั่นไปที่การทำงานให้สำเร็จนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มันยังคงเหมือนเดิมแต่เมื่อจบฤดูกาลแน่นอนว่าจะมีเรื่องที่แตกต่างจากเดิมเกิดขึ้นแต่นั่นก็เป็นเรื่องที่สโมสรต้องจัดการ อันนี้คือสิ่งที่เวอร์จิล ฟานไดค์นะครับได้เปิดใจนะครับพูดไปเปรยๆเหมือนอาจจะลาลิเวอร์พูลตามเจอร์เก้นคล็อปไปเลยนะครับโอ้โหเวอร์จิล ฟานไดค์ไม่รู้ว่าสถานการณ์ระยะยาวของแมนยูเอ้ยขออภัยของลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงต่อนะหลังจากที่แยกทางกับเจอร์เก้นคล็อปไปนะครับอือหือ วิสัยทัศน์ระยะยาวของลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงต่อหลังจากที่ไม่มีคล็อปแล้วในฤดูกาลหน้า ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่เวอร์จิล ฟานไดค์ยอดปราการหลังตัวเก่งของลิเวอร์พูลได้ให้สัมภาษณ์ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม